กิน เอาไปกินก็ได้
เอา กินเอา
มาพี่มาเล็กหน่อย มา เอาขนม เอาขนม เอาขนมมา
เอาหอย
<laughs>
บักแตง
มาพี่
แตง
จำ
ใจเด้อ
เอานะ เอาขนมให้เด็กหน่อยนะ
เอา
โอ้ยังมาหอยอีก
เอา
มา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 เอาหอย
ใส่
ถือ
เออ
เอา เอานี่
เออ ขอบใจเนาะ
มีหน่อยหลายแฮง ก็พากันเล่นอยู่ข้างทางครับก็เลยพากันแวะ
ปั่นกันเด้อ
แจกเพิ่นจักหน่อยเหลือขนมติดรถมา หลายเติบเลย
หัวเฮ็ดหยังเอาหอยไป
ไม่เอาให้บ่
เออบ่ต้อง
เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกให้น้องนำ เอาให้น้องนำ
เออมึงไปหาเจ๊
เอา
ก็จูลง
ฮะ มาไปทางไหนมาเอามา ไปทางไหนพี่
ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยว
อันนี้หมอถอดเสื้อนะ เอาให้เพิ่นนะให้น้องนำ เอาอีกให้น้อง
ตู้
เอ้าเฮีย
เอา
เอาให้น้อง
เอาให้นะ
เอาตัวนี้ให้เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายเยอะนึง เอา เอา เอาเลยตัวนี้เจ้า ให้หน่อยนี่ได้แล้วบ่นี่หน่อยนี่ เดี๋ยวได้ข้าวนึงเด้อ ได้เบิดแล้วบ่นี่ ได้เบิดแหละ แม่เฒ่าอยู่เหรอ แม่เฒ่ากินปะ กินคือกัน เอา
ใหญ่เล่นกินหลายเนาะ
เอาเลย
ขอบใจเด้อ
ครับผมได้แล้วบ่นี่
ยัง
เอา เอา
แตงโก
ได้แล้วบ่นั่น
ยัง
มาเอาแม่
เราไปนั่น
มาเอามาเอาเอาเบสเหรอ <laughs> อยู่น้ำแม่มันเบสเหรอคุณ เอาเนี่ยเอาไว้เพิ่นเลย
ยาน
เอาไว้เพิ่นเลย <laughs> เรียนหนี้แหละเพิ่นย้าน ได้เบิดล่ะ เบิดแล้วเบิดแล้ว คู่แล้ว
นะ
คู่แล้ว อึ๊บ หมู่บ้านริมทาง บ้านอิหยังบุนี่
มายังกับบ่ฮู้
บ้านอิหยังแม่
มันคอนสนะ
ฮะ
มันคอนสนะ
คอนสนะ
คอนสนะ
คอนสนะ คือออกเสียงยากแท้ <laughs> บ้านคอนสนะเพิ่นว่า
คอนสนะ
เด็กน้อยย้านย้านยังคนเรียนไปพุ่นละผู้หนึ่งไห้เลย <laughs> ฝากครับทุกคนเดินทางต่อ
ใส่มาก็
ฮะ
ใส่มา
มาเที่ยวมาจากไทย
เที่ยวอ่ะประเทศไทย
แม่น แม่นมาจากไทยเอื้อย ไปเดินทางครับ สำหรับการเดินทางมื้อนี้เราก็สิพากันแวะแจกขนมหรือว่าของที่มันเหลืออยู่รถให้มันเบิดครับมื้อนี้ก็สิเดินทางยาวๆครับจะไปฮอดท่าแขกบนจุดหมาย ระยะทางก็ราวๆ200กว่าโลครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งคือเก่าครับ ก็ขี่รถมาเรื่อยๆครับจะมาฮอดบ้านคันยองเป็นหมู่บ้านชนเผ่าที่อยู่ริมทางคือกัน เป็นหมู่บ้านที่เหมือนสิ ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ก็ว่าได้ ลุงแม็กว่ามาแวะแจกขนมจักหน่อยเด็กน้อยค่อนข้างที่จะหลายครับ จากที่แนมเบิ่งผมก็ว่าเหมือนสิเป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นล่ะเพราะว่า หลังคาหรือว่าไม้แอ้มยังเป็นแบบใหม่ๆอยู่ เด็กน้อยก็บ่ค่อยย้านปานใด เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิมาเอาขนมบ่ ขนมมาขนม กับมาม่ากับหมี่เอื้อยมามีนี่ มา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  ไหลาไหลา ไหลา มามา มา
เนี่ย เรื่องขนมเหรอฮะ
งานหยังเอ่ย งานหยังข้างใน
เออคนตาย
โอ้ งานศพ
จ่ายนุ่มเพิ่น
ไม่ใช่
มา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 
แล้วน้องขนมอ่ะ
เอาขนมกับนมมามามา
เหรอที่ในไข่เจียง
มาแต่ไทยมาเที่ยว
มาเตะสายมันน่ะ
ขนมกับนม
มาจากประเทศไทย
โอ้ประเทศไทยวะ
เจ้า
ขนมไปก่อนเนาะ
เออมาสวย
มาเที่ยว
มาสะสุนวะ
เอา
มาเที่ยววะ
เจ้า
เอาก่อนเลย
เข้าใจนะ
จ่ายเด้อ
เอา
มาเข้าใจนะมาใจนะ
เอา
นี่จิน่อ
บ้านหมู่บ้านตั้งใหม่บ้านแคนยอง
บ่เอาเฮา เล็กหน่อยก็ย่านนะจักหน่อย
เป็นบ้านใหม่ที่ตั้งไว้กับพื้นนะส่วนมากเลยก็เป็นชนเผ่าม้ง
เอา แน่
จิน่อ
มาเฮา
รอแล้วจิน่อ
เนี่ย
เพิ่นบ่เอามันย้าน
ใคร
นี่ดิ
เออ
มา
รอมาขนม
สวัสดี
เอา
เออ
มีแต่คนย้าน
แล้วตอนนอกแล้วตอนนอก
เอา
เออ
มาเอา
เอา
เด้คนมาเอาคนยะ
ใจอ่ะ
เออ
ตาเลยอยู่ที่กัน
บ่ได้กินได้ซั่น
ผู้เยอะก็สิแจกผู้เยอะก็สิแจก
คนกันน่าจะนะ
แจกให้ผู้เยอะได้ไหม
มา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 
มันมีเบียร์แล้วผู้เยอะมีแต่นม
นมไปก่อนนมไปก่อน
นมกับมาม่า
อ้าว เสร็จละว่าหาเทนอยู่
เจี๊ย
นั่น
บ่กล้ามาเอาเลย
เอ้า มีแต่คนย่าน เอ้าเอ้ยให้เพิ่นทั้งหลัง ได้แล้วเบิดแล้วบ่นี่
nó là đá nói nè mình vô
ได้ยังนี่
rồi kiểu nó không quan nó rồi đi
เอ้า เอ้า คนละกองละกอง
นี่ยังไงข้างหลังหลานเลยลูก หลาน
ขนมน้ำขนมน้ำ อ่ะ
chỗ hậu khoa nó cũng chết trong xe nó
อ้าว
Thành ra nó từ nó có nồng tiền lo nè
เอ้า ขนมขนม
ta dùng rau ra nó nè
เอ้า เอ้า เดี๋ยวถ่าก่อนเด้อถ่าก่อนเด้อ
เราจะพมให้จักหน่อยกัน
โอ้เฮียเฮีย
เอาให้ลูกก็
ขนม เอา เอา ฮะ เอา เอาให้เพิ่นได้ไหม อ่ะ อีหยังนี่ นี่นี่อีหยังนี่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 อีหยังนี่อีหยังนี่ แคบหมู ตัวเอาหน่อย มาขนมมาขนม ฮะ ฮะ เอา เอาเท้า ขนม
แจกผู้เยอะกัน
เขาก็มีขนมกับนมครับที่เหลือติดรถอยู่แล้วก็มีเรียกว่ามาม่า สองสำลัง เดี๋ยวสิแจกให้เบิดบ่จัก จังบ่ติดรถเพราะว่ามื้ออื่นเราก็อาจสิเดินทางกลับแล้ว อ่ะแม่ โอ้แม่เฒ่าอะไรนุ่มแล้วบ่นี่
ยังอยู่หลังหลาน
หลานติ
โอ้ยได้ผู้ละคนละคน ของหลานผู้ละคนละคน บอก
นุ่มโอ้เพิ่นนี่คือผู้ใหญ่แท้วะ เพิ่นอาจสิฟังเราบ่ค่อยรู้เรื่องหรอกผมว่า เพิ่นเป็นชนเผ่าม้งคือกัน ผมก็ฟังเขาบ่รู้คือกัน <laughs> เว้าหยังบ่กัน
หนุ่มจากที่ปลาฟลอริดาแม่นบ่ครับ
แม่
ปลา
ได้แล้วบ่นี่
คือหยังก็ซื้อ
เอ้า นุ่มนุ่ม เอ้า
ได้หินไกลๆ บ่พากันย่างมาเลย
เพิ่นพากันย้านเด้อ
ต้องย่างก็ไปหาแจกเอาเอง ก็คือบางบ้านหุ่มมาอันนี้ต้องย่างหาแจก
วันสส <laughs> ย่างแจกวันสสครับ
สอแจกสอเว้ย ได้นมแล้วบ่นี่ น้อยๆนี่
เพิ่นพากันย้านเราต้องย่างเข้าไปหาเพิ่นเอง
ได้นมแล้วบ่ เอาบ่นี่กินเป็นบ่
ได้ยัง มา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  เอ้า เอ้า
ว่าบ่ทันได้อีหยังนี่
หึ เดี๋ยวแต่นุ่มนี่
ฮะ
เดี๋ยวแต่นุ่ม
จำมูฮะ
ได้เบิดแล้วบ่นี่
แต่ที่มา เลย
แม่เฒ่า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ โอ้ย ไอเอาตัวนี้ไปสวยผู้คนใต้ไม่มีลูกฮับคนน้อยหั่นนะผู้ใต้นี่นะตัวแม่ใต้นั่นน่ะ
ฟังบ่ออก มานี่ ถ้าฟังก็รอเนี่ยฟังบ่ออก <laughs>
มาเด้อเหรอ
ไปว่าเอาไปสวยผู้ใต้นะแม่แม่ใต้ละยายังหาคมลูกน้อยนี่นะเอาไปสวยให้เขานะแม่
ฮะ อิหยังอะอันฟังบ่ออก
เอาไปใส่ผู้ตาย
เอาไปสวยผู้บ่ตายผู้อยู่นะ
เอาหยัง โอ
แนวเด้อ
เอาหยังไปช่วย
แม่ ใต้ละยังมีลูกห้าคนฮะน่ะ
บ่เข้าใจแล้วเว้าเด้อเดี๋ยวนี้
คนน้อยฮะน่ะซ้ำนี่น่ะ
เพิ่นตายแล้วแต่ว่าเพิ่นมีลูกจักคน
เออมีห้าคน
โอ
มีลูก้ห้าคน
ยำน้อยๆฮะนะ
ยังน้อยๆอยู่
แม่นฮะน่ะ
โอ้หาหนุ่มไปช่วย
โอ้
เออเอานมไปช่วย
โอ้เข้าใจแล้ว เข้าใจ
มันเพิ่นซื้อข้าวกินบ่หรือเพิ่นมีข้าวบ่
ฟังเพิ่นบ่เข้าใจครับเพิ่นว่า
เขามี
เพิ่นมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เอาไปบัตร
แต่ชิมาละยก็เจ้าตัวละย
อัน
มีมันแล้วบ่
ลูกเพิ่นตาย นี่สองหลัง
เจ้าตัว
เอามีไปเล่าลังหนึ่ง
เอ้ยแม่เพิ่นตายแล้วเพิ่นมีลูกอยู่ห้าคน
ไปเจ้าตัว
เพิ่นเอาไปช่วยเพิ่นแหน่ได้เนาะ
เอามีไปเป็นลังหนึ่ง
นมนี่เด้จักแพ็ค
เอ๊ะนมไปละ
เบิดนี่เนาะ นมเบิดนี่เนาะ
ฮะ
กับมาม่าแพ็คหนึ่ง
นี่ถุง
เอามาแพ็คหนึ่ง ตัวนี้ลังมันขาด มา กับนม
ผู้นั่งมี 4 เดือน
ฮะ
ผู้น้อยมี 4 เดือน ผู้น้อยน่ะ
ลูกจักคนบัดนี้
ห้าคน
โอ้ คือหลายแท้วะ เอ้า เบิดนี่ เอ้า
แจกเด็กน้อยนี่
พ่อหั่นน่ะ
ผู้ใดจะไปให้
มื้อเดียวเขามาเอาหั่นน่ะ
ว่า
แม่นน่ะ มื้อเดียวเขาจะมาเอาหั่นน่ะ
เอิ้นเพิ่นมาเอา
มื้อเดียว เอ้ย เพิ่นมาเอาเองก็ได้
บัดนี้อยู่นี่เขาเจ้า
ไผทันได้ได้
ข้าวมีแนวอยู่แนวกินข้าว
นม
เฮ็ดนาบ่ เฮ็ดไฮ่
เอื้อยได้นมหรือบ่เอื้อย ได้แล้วบ่นี่ เอาอีกแล้ว
ข้าวบ่ได้ซื้อ ข้าวมีกินอยู่
หลาน้อย
มีคนฝากข้าว
เอ้า
แต่เพิ่นบอก
เอา
เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่
กินอยู่บ่นม
กินคนหนึ่งคนเฮ็ดไฮ่นำภูเขา
ขี้มูกอย่างคักเลย เอา นี่ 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 โอ้ เหี่ย เอ้า เปลี่ยนผู้น้อย เอ้ย เบิดพอดีครับนม เหลือหั่นก็ให้เพิ่นมาเอาที่ว่าแม่เพิ่นเสียนั่นล่ะ
ให้ล่ะมาเอา
ใส่ละคนมา นั่นบ่ ใส่ละเอื้อย เพิ่นคนที่มาเอา บอกเพิ่นละบ่
ยังค่ะ
บอกเพิ่นว่าแม่
ที่ไปพาไปเอามาละ ผมไม่ได้ตื่นมาเจ้าน่ะ
เหลือหมี่ลังสุดท้าย
คุยกันบ่เข้าใจ
นี่แหละประเด็น เฮาเข้าใจแต่เขาแล้ว เฮาบ่เข้าใจของเขา บ่ได้หยังเลยบ่
ก็บ่มีอ่ะแม่โป
ขนมก็บ่มี
ขนมเบิดเลย
ขนมเบิดแล้ว แล้วจะมี
ใจกินมี เออ ได้ตัวนี้ละขนมตาลเนาะ
มี เหลือหมี่ลังสุดท้าย
เขาเจ้าบ่ย่างมาเอาเลย
เฮาต้องไปหาให้เขา
ฮะ
เฮาต้องหาให้เขา
ต้องหาให้
เอาบ่ สิเบิดแล้ว เอา ครับผม แม่
มาละ
ใช่ โอ้ นี่บ่ โอ้ เอาก่อนเจ้า
ไปตอนนี้เนาะ ค่อยแม่เหรอ ให้มัวไอ้นั่น ตอนนี้ตัวแม่อาน่ะ
นี่เดี๋ยวมาแล้วนี่ นี่ผู้นี้ อุ้มมาแต่ลูก อุ้มลูกมากับน้องเพิ่นกับเอื้อยเพิ่น
ย่อไปได้เหรอ
เด้เพิ่นมาสองคนคนนี่
แม่มันเสีย นี่บ่
เสื้อผ้าใส่ได้มี
ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้น่ะ ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่นน่ะ ไม่ได้เลยนะ
เอา เอา
มีเลย
ตัวนี้ก็แม่นผู้แม่
ได้หยังดอกบ่น่ะ ได้แล้วบ่
นี่ผู้ใดสิถือไปนี่
ยังบ่ได้หยัง
ผู้นี้ก็เอาไปก็ได้หั่นน่ะ
เอา
เอาไปก็ได้ เนี่ย เอาเนี่ย
เบิดพอดี สองห่อสุดท้าย คนละห่อไหมครับนี่ เอา เบิดพอดี ประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ไม่หยังล่ะ
พอดีเขามา
ไม่หยังล่ะ
มีงานศพ
ผู้สาวเรียกเขาว่าหยังล่ะ
มีลูกห้าคน
ไปครับ คนเดินทางต่อ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะ ฟังเพิ่นบ่ออกเด้อ มันก็คุยกันยากแน่ เพิ่นก็เว้าแต่ภาษาเพิ่นคือภาษาชนเผ่าม้ง เฮาก็เว้าภาษาเฮา ฟังออกแน่บ่ออกแน่ แต่บ่ออกไปทางส่วนหลายครับ หลังจากนั้นก็สิเดินทางต่อ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศในการเดินทางให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับ ไป เดินทางต่อเฮา ออกจากหมู่บ้านเมื่อกี้มาบ่ไกลครับ ก็มาฮอดกับบ้านผาเมือง ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้างทางบ้านผาเมืองครับ เป็นตลาดขายของอยู่ของกินธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาลนี่แหละ เบิ่งหน่อนี่ บักใหญ่ครับ อุ้ย แล้วก็สิมีอ้อย มีบักแคน ช่วงนี้ก็สิมีบักนัดปะปายครับ แต่ว่าสิบ่หวานส่ำยามมันปานใดเด้อ เพิ่นเล็งเอาช่วงนี้ ของขายนี่ค่อนข้างที่จะหลายครับ แล้วก็นี่ มันหยังบ่นี่ แล้วก็อ้อยหลายคือกัน บักส้มจั่งซี้ มาเบิ่งว่าสิมีหยังขายแหน่สำหรับช่วงนี้ เอ้ย สนั่นพันผืนคือกันเด้อนี่เด้อ อันนี้ บักขามแผดนี่มายามใดก็พ้อครับนี่ มีอยู่เบิดปีเขาว่า อยู่ในป่า อันนี้บักเขางัวครับ บักเขางัว บักขามแผด บักค้อนี่ หน่วยแหล่ๆครับ บักค้อ บักค้อ ของขายหลายอยู่เด้อ ไผผ่านมาทางนี้ก็มาแวะได้ครับ แต่บ่น่าสิมีสัตว์ปล่อย ลุงแม็กหาสัตว์ปล่อยอยู่ อ้อย บักนัด โอ้ย อย่างใหญ่นะครับ ไผมักกินเด้อ พวกหน่อหวาย หน่อตาว หน่อทุน โอ้ เหี่ย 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 อยู่นี่มีครบครับ หน่อหวาย หน่อตาว หน่อทุน บักอึ อันนี้อิหยังวะนี่ ลืมชื่อมันละ หน่อหยังบุนี่ อย่างใหญ่เลยครับพี่ ยังหลายอยู่เด้อบักบกก็ได้ ทางบ้านผาเมืองครับ เป็นถุงเป็นถุง แพ็คอย่างดี ถุงละ 50 พัน หรือว่า 80 บาท ประมาณโลหนึ่งครับ ประมาณโลหนึ่ง แล้วก็บักขามแผบที่ผมว่าหลายคือเก่า ถุงละ 20 พัน ประมาณ 30 บาท 20 พัน อิหยังอันแน่นี่ โอ้ย ของขายหลายเด้อ พุ้น บักฟัก บักแฟงครับ หน่วยใหญ่ๆ ด้านใน ข้างในเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ครับ พวกงา พวกบักแคน งาขาว งาดำครับ อยู่นี่ก็บ่ได้มีแต่บักนัดนะครับ มีฮอดบัวหิมะ ขายถูกๆ โลละ 20 พัน หวานๆ ฉ่ำๆ จักหน่อยครับ ได้โลหนึ่ง ลุงแม็กได้บักนัดพุ้น บักนัดเพิ่นกะหวานอยู่ ซิมเบิ่งแล้ว เพิ่นว่าบ่แม่นเล่งเอาเด้ เพิ่นว่ามันมีอยู่ เป็นพันธุ์ของมัน แต่ว่าช่วงนี้มันบ่หลาย ก็เลยมีส่ำนี้ เพิ่นว่าเด้ จากที่ฟังเพิ่นเว้าให้ฟังมาหั่นนี่ แล้วก็มีนี่แหละ หน่อนี่แหละ หลักๆ หน่อ บักนัด
เอากล่องหนึ่งมา
ขิง ข่า บักแคน สนั่นปั่นป่วนคือเก่าครับ บักอื้อจังซี้ เป็นตลาดอาหารพื้นเมืองของชนเผ่าม้งก็ว่าได้ครับ มีประมาณนี้แหละ ของอยู่ของขายตามธรรมชาติ หลังจากนี้ก็สิเดินทางต่อครับ แวะถ่ายเบิ่งบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ในการเดินทางครับ ไป เดินทางดีกว่าเฮา